นะครับมาดูเรื่องราวของพีรดล ฉ่ำรัศมีหน่อยนะครับเกมที่พัทยาเอาชนะราชนาวีเนี่ยเขาไม่ได้ลงนะครับเรื่องบอกว่ามีอาการบาดเจ็บรบกวน
ครับ ใช่แล้วก็ล่าสุดเนี่ยอาการบาดเจ็บ เท้าซ้ายของเขาก็น่าจะกลับมาลงสนามได้นะครับในเกม ถัดไปก็คือเขาจะมีเกมสองเกม
อืม ครับ
คือมันต่อเนื่องกับการที่ว่ามันเป็นข่าวดีของทั้งพัทยาก็คือ
แล้วก็ทีมชาติไทยด้วย
พีรดลจะกลับมาแล้วก็ทีมชาติไทยก็ถ้าเกิดสองแมตช์นี้เข้าตารายวัฒน์นะครับก็พีรดลผมว่าเขาอยู่ในข่ายสี่สิบรายชื่อ
ครับ
ที่เขาจะเรียกนะครับแล้วก็พีรดลเนี่ยอาจจะ มีโอกาสยี่สิบสามคนสุดท้ายหรือเปล่าถ้าเกิดอยู่ในข่ายยี่สิบสามคนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นข่าวดีของทีมชาติไทยว่าจะสามารถใช้งานกองกลางคนนี้ได้เลย
อืม ครับแน่นอนว่ารายวัฒน์คงจะได้จับตาดูเขาอีกหนึ่งเกมก็คือสุดสัปดาห์นี้
นะครับ ครับ
นะครับที่พัทยาจะเปิดบ้านพบแอร์ฟอร์สน่าจะมีรายชื่อของพีรดลออกสตาร์ทสิบเอ็ดตัวจริงแน่นอนนะครับเพราะว่าเกมแดนกลางนะครับเขาคือหัวใจเลยนะครับนี่ก็เป็นข่าวดีนะครับของพัทยาและก็ทีมชาติไทยด้วยครับ
ครับ ครับ